เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งครับสำหรับรายการคิวโก้นะครับผมก็กลับมาอีกครั้งครับสำหรับเกม พับ จี นะฮะ ก็เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับ จากการที่ผมห่างหายไปนานเกือบ เอ่อนับปีเลยก็ได้ ก็ จะบอกว่าผมก็คิดถึงทุกคนมาก แต่ก็ ทั้งงานทั้งอะไรนะ แล้วก็ขี้เกียจด้วยนะ ก็ขออภัยท่านผู้ชมมา มาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ใครที่ติดตามอยู่ผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ยัง ติดตามผมยังไม่หนีไปไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเราจะมาเล่นเกม พับ จี อีกรอบนึงนะครับผมจากที่เรา เลิกเล่น เรียกว่าเลิกเล่นเลยแล้วกัน เป็นเป็นปีเหมือนกันแล้วผมก็ลบทิ้งไปแต่อันนี้ผม สมัคร ไอ ดี เดิมนะครับผมยังเป็น ไอ ดี เดิมอยู่เหมือนเดิม จากครั้งที่แล้ว แต่ว่าของนี่ หายหมดแล้ว ของนี่หายหมดแล้ว ก็ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ไม่ได้กลับมาเหมือนเดิม แต่รอบนี้ผมจะทำให้ดีกว่าเดิมครับ สัญญาท่านผู้ชมเอาไว้นะครับผม โอเคครับ ไม่อยากจะพูดมากแล้ววันนี้ผมจะมาเอาที่หนึ่ง จะมาเอาที่หนึ่งพยายามแล้วกันนะครับผมอ่ะเริ่มเกมเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ก็เริ่ม พูดตรงๆว่าเริ่มเข้าหน้าหนาวกันละ อากาศเริ่มหนาวๆแล้วตอนเช้าๆนะ ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม จะพูดนานจังวะ
Let's head to Ferry Pier.
มันเสียนะครับผมก็เลยต้องพูดสดเลยวันนี้ เสียงเกมอาจจะดังหน่อยก็ขออภัยมาด้วยนะครับผม
Get in the car.
โอเคครับผมเริ่มเริ่มลงโดดแล้ว เฮ้ย ลงค่ายทหารเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงข้ามค่ายทหารตรงนี้ตรงนี้โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
Let's head to Quarry.
Quarry. Ronnie Alonte.
เลยไหมเนี่ย
Sarian.
ลงเลยหัวปักไปเลย หัวปักไปเลย โอเคครับเฮ้ยต้องมาลงตรงเนี้ย ตายแล้วโอ้ เชี่ยสูงเปล่าวะ โหดีนะผมไม่เป็นอะไร นี่ครับเกมกระตุกเกมกระตุกอีกแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยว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  ดูจากลักษณะไม่น่ามีใครตามมานะ โอเคครับผมเจอปืนลูกซอง ข้างบนครับ เฮ้ยแม่งเอ้ย โอเคครับได้ปืนดีครับผม เอาเว้ยเอาเว้ย ไม่ทันไรผมได้ปืนแล้วเว้ย
Tita Regine.
ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับผม <laughs> ช่วงนี้ก็จะลิ้นพันเหมือนเดิมครับ เป็นสไตล์อยู่แล้วเฮ้ยอือหือแม่งเสื้อเกราะ เชี่ย โอเคโอเคตอนนี้ มีการปะทะแล้วนะครับผมเกิดการปะทะแล้ว อย่านะเว้ย อย่าเข้ามานะเว้ย เพื่อนบวกแล้วครับผม ถ้าเกิดเสียงให้หาย ผมขออภัยด้วยนะครับพอดีมืออาจจะไปโดน ตรงไมค์ของโทรศัพท์นะครับผมเพราะว่ามือผมก็ต้องเล่นเนาะมันก็ มัน สองมือมันต้องเล่นอ่ะมันต้องมีบ้างแหละมือมันไปโดนอ่ะ
Di wow. Murabea.
ของหมดแล้วนะครับผมเอ้ยผม ผมว่าผมเล่นเซิร์ฟเอเชียนะ แต่ช่างมันเถอะ เซิร์ฟอะไรผมก็ต้องเล่นแล้วตอนนี้
Miss.
โอเคครับเราต้องเริ่มหาของแล้วตอนนี้ผมยังไม่มีชุด เกราะหรืออะไรเลยนะ
Mistake zero.
ถือว่าอันตรายนะครับผม
B.
กับลูกซองคู่คู่ใจเหมือนเดิมนะเมื่อก่อนเล่นยังไงวันนี้ก็ยังเล่นเหมือนเดิมเอออะไรเนี่ย อะไรอ่ะ จักรยาน
Watch out! I got supplies.
โอเคได้หมวกครับผม ตอนนี้ผมยังไม่มีชุดเกราะนะผมอยากได้ชุดเกราะมากเลยอ่ะ ใครมีชุดเกราะมั่งอ่ะ เจอแล้ว กระเป๋าด้วย
Chicken Lariat.
นิมิตหมายที่ดี โอเคครับอันนี้เอ่อ เอ เค เอ เค เอาไว้ก่อนนะผมอยากเล่นลูกซองนะเหมือนเดิมนะครับผมตามสไตล์ของผม นะครับ ระยะประชิดเนาะมันบางครั้งมันจวนตัว ระเบิดแสงนะครับผม จะเก็บระเบิดแสงไว้อยู่นะ เหมือนเดิมครับเพราะว่าเอาไว้ใช้ในการเคลียร์บ้านนะ ใช้ในการเคลียร์แต่ ผมเล่นทุกครั้งก็ มันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเรื่องเคลียร์บ้านอย่างนี้เราจะปะทะกันแถวกลางทุ่งมากกว่า ระเบิดควันอาจจะได้ใช้
Hei.
มีโอซี่ด้วย
Udah lain. Oh, banyak main lagi.
เฮ้ยเชี่ยเอ้ยอะไรวะ
Oke, selesai.
ไหนวะ ล่วงไปแล้วนะครับผมล่วงไปแล้วเพื่อนเก็บไปแล้ว โอเคครับพอได้อยู่ โอ้ได้กระเป๋า โอเคครับผม ตรงนี้มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับผมก็ ปืนมีดอทเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เพื่อนเอายังไง เพื่อนจะเคลื่อนย้ายไปทางไหนครับ แล้วประเด็นเพื่อนไม่ใช่คนไทยด้วยนะ คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย มีเสียงปืนเกิดขึ้นครับ สุลูกซอง ชุดเกราะมีแล้ว ลูกซอง ผมนี่ลูกซองไว้เขียนในบ้านโดยเฉพาะปืนนี้บ้านนี้ปืนโคตรเยอะ บ้านนี้มีปืนเฮ้ยสปาร์ตา โอ้สปาร์ตา ผมจะถือสปาร์ตาไว้ มันเท่อะนะ โอเคครับ ลุยเลย ได้ได้ระเบิดมาอีกหนึ่งลูกนะผมตอนนี้ผมยังไม่มียาเลยนะ ผมจะหายาตรงไหนวะเนี่ย ตอนนี้เพื่อนเริ่มขึ้นยาแล้วนะครับผม ออกนอกเมืองใช่ไหม วง วงยังพอได้นะครับผมยังไม่แย่มากนะครับ จากคาดการสถานการณ์ตอนนี้ก็ ถือว่ายังคงที่อยู่ยังไม่แย่เกินไป เบอร์สามถูกยิงไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่ร่วงนะครับผมบาดเจ็บสาหัส เราจะเข้าไปหาเพื่อนแล้วนะโอเค
I got supplies.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ที่เข้ามาดูนะครับ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย เชี่ยเป็นไง เป็นไงอ่ะ
Awesome.
ถูกยิงไปนัดหนึ่งนะครับผมเจ็บอยู่เหมือนกัน ล่วงครับ หนึ่งคนหนึ่งแม็ก หนึ่งคนหนึ่งแม็กนะครับ มีเพื่อนอยู่นะครับมีเพื่อนอยู่ เชี่ย เชี่ยเอ้ย ปืนกลแม็กหมดเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ลูกหมดแล้วเหรอ โอ้โหเชี่ย เหมือนแม่งพระเจ้าประทานพร ไอสัตว์มีพอดี มึงจะเกินไปแล้ว โอ้พระอิศวร พระพุทธรูปเบอร์สองมึงมึงไปไหนอ่ะ ผมก็ถูกยิงเหมือนกันนะทำไปเล่นไป หนึ่งนัดนี้ก็สำคัญนะครับ โอเค จะไปตรงไหนอ่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมรู้สึกว่ามือผมไปโดนไม้นะอาจจะเสียงมันจะหายไปผมขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับ มีเสียงปืนครับผม เราจะวิ่งตามเบอร์หนึ่งไปเรื่อยๆ ถือว่าผมยังได้ทีมเวิร์กอยู่นะ
Hmm.
เฮ้ย อยู่นิ่งๆดิ
Awal mangga.
โอเคครับ เพื่อนได้รถมาละ เอ้ย
Marked a location.
เอาทิ้งเพื่อนเลยเหรอ ทิ้งเลยเหรอ เกินไปไหมอ่ะ แล้วมึงจะชนทำไมวะ ฮะ มึงจะชนทำไม ลงก่อนนะครับ
Menang asli man na
เฮ้ย อะไรวะ
Turun.
Hello.
โอเคครับ
Hello. Hello.
Oh.
Takpas ariyan niya. Police.
ไป เชี่ ย
Takpas ariyan niya police. Eh, eh, takpas ariyan niya police.
Wah, dapat kontak polis pula.
Hello.
โอเคครับ ตอนนี้เรายังได้อยู่
Esto mama menurut? <laughs> Perang koi kono.
เพื่อนผมก็ไม่ใช่ชาวไทยนะขอโทษด้วย
No.
เขาพูดกันภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็ฟังไม่ไม่ออกหรอก แล้วก็ตอนนี้เรากำลังไปที่กลางวงนะ ตอนนี้เรามาร์กแล้วละเพื่อนอาจจะแคมป์ไม่แน่ใจ
Stay alert.
เกมกระตุกนะเมื่อกี้ อือหือ เฮ้ย โอ้โห เชี่ย
Excellent work.
ถึงแล้วก็หยุดเถอะ ขอร้อง โอเคครับ ตอนนี้เพื่อนนะ เข้าเมือง เข้าเมืองเฟืองเฟืองเฟืองเมือง ตอนนี้คนเริ่มตายไปเรื่อยๆนะทำเป็นเล่นไป โอ้โห แม่ง ตอนนี้กำลังยิงกันสนั่นเลยอะ ดูชื่อขึ้นดิ ตรงนี้ยังเงียบเงียบสงัดนะ ยังไม่มีการปะทะกันเกิดขึ้นแถวๆนี้ ผมกลัวจะไปแบบผ่านเมืองแล้วจะโดนยิงไง คิดว่าไงอ่ะ เพราะเขาโหดไง เอ้า โอเคครับ โอเค โอ้ชิต
Watch out!
โอ้โหเชี่ย อืม โอ้โห เอา เอาดีๆดิ โอเค ได้ ได้นะ
Watch out!
เว้นระยะห่าง เว้นระยะห่าง
Stay alert.
เฮ้ย ผมเจออะไรข้างหน้า เจอข้าศึกข้างหน้านะครับ
Enemies ahead!
เมื่อกี้ผมเจออะไรแวบๆข้างหน้า เดี๋ยวผมไปเคลียร์ก่อน
Marked a location.
กูตาฝาดวะ นี่อะไรอ่ะ ซื้อเทมเหรอ ไม่เป็นไรนะ ว่าเราของแท้อยู่แล้ว ไอ้เหี้ย กูกำลังบร
Stay alert.
บรรจงเล็งดีๆเลย โทษทีนะครับ
Awesome.
กูก็เล่นไม่ไม่ค่อยคล่องอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
Thanks.
ขอยาหน่อย ขอยาหน่อย โหได้
Help!
ออม
Enemies ahead!
เอาไงกูอะ อุ้ยเชี่ย โอ้โห ลูกซอง ไอสัตว์ โอ้ย
Bukol talaga.
โอ้
Tago silang tago ba?
Please recall me. Got it.
Ay, nako.
อย่าเลย ผมโดนลูกซองไปเมื่อกี้ ปึ้งเดียวผมร่วงเลยอะ เมื่อกี้ผมร่วงเลยว่ะ ได้กี่นาทีเนี่ย สิบเจ็ดนาทีเหรอ